สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็กลับมาพบกันเช่นเคยกับรายวิชาภาษาไทย และวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องของการเขียนจดหมายค่ะ การเขียนจดหมายเป็นการสื่อสารชนิดหนึ่งที่มีลักษณะเป็นความเรียงที่มีรูปแบบโดยเฉพาะ ฉะนั้นสิ่งที่ควรคำนึงถึงในการเขียนจดหมายก็คือ ผู้เขียนจะต้องเลือกใช้ถ้อยคำอย่างพิถีพิถัน เช่น ใช้ถ้อยคำที่สั้น กระชับ ตรงตามวัตถุประสงค์ นอกจากนี้จะต้องคำนึงถึงมารยาท ความสุภาพอ่อนน้อม ความเหมาะสม ตลอดจนกาลเทศะระหว่างผู้ส่งสารกับผู้รับสารค่ะ จดหมายแบ่งออกเป็นสี่ชนิดดังนี้ค่ะ หนึ่ง จดหมายส่วนตัว เป็นจดหมายระหว่างบุคคลซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดต่อกัน เช่น พ่อ แม่ ลูก เครือญาติ ชนิดเพื่อนสนิท สอง จดหมายกิจธุระ เป็นจดหมายระหว่างเอกชนกับเอกชน อาจเป็นบุคคลใกล้ชิดหรือบุคคลทั่วไปก็ได้ หรือระหว่างเอกชนกับองค์การเอกชน เช่น สมาคม ห้างร้าน หรือเกี่ยวกับธุระการงาน สาม จดหมายธุรกิจ เป็นจดหมายระหว่างเอกชนกับเอกชน หรือระหว่างเอกชนกับองค์การเอกชน ที่เกี่ยวกับการค้าการลงทุน มีการได้กำไรหรือขาดทุน เช่นการสั่งซื้อสินค้า การกู้ยืม หรือการขายสินค้าค่ะ สี่ จดหมายราชการ คือหนังสือที่ส่วนราชการมีถึงส่วนราชการด้วยกัน หรือมีถึงเอกชนหรือองค์การเอกชน ว่าด้วยเรื่องราชการนั่นเองค่ะ การเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครอง หมายถึงการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครอง อันได้แก่ พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา เป็นการเขียนจดหมายเพื่อสื่อสารแจ้งความประสงค์ ถามสารทุกข์สุขดิบ หรือเล่าเหตุการณ์ เล่าสู่กันฟัง การเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครอง ถึงแม้ในปัจจุบันจะไม่ค่อยได้รับความนิยมแล้วนะคะ เพราะว่าเนื่องจากปัจจุบันมีเทคโนโลยีเข้ามาแทนที่ แต่กระบวนการความรู้ในการเขียนจดหมายก็ยังเป็นทักษะที่จำเป็นสำหรับนักเรียนนะคะ ข้อควรปฏิบัติของการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ผู้ปกครองญาติผู้ใหญ่นะคะ หนึ่งเลย เขียนข้อความให้ชัดเจน สื่อสารตรงประเด็นด้วยถ้อยคำที่สุภาพ กระทัดรัด สละสลวย สอง เขียนด้วยลายมือสวยงาม อ่านง่าย ใช้กระดาษและหมึกเขียนที่สุภาพไม่ฉูดฉาด สาม ใช้ภาษาถูกต้องตามหลักการใช้ภาษาและตามความนิยม สี่ เขียนถูกต้องตามรูปแบบที่รับรองกัน การสื่อสารด้วยการเขียนจดหมายมีคุณค่าหลายประการนะคะ หนึ่งเลย ได้ยินหรือเล่าเรื่องราวที่บางครั้งไม่สามารถใช้คำพูดได้ แต่ใช้การเขียนจดหมายได้ สอง ได้ฝึกใช้ภาษาที่เหมาะสมกับบุคคล และเขียนถูกต้องตามรูปแบบ สาม ได้ฝึกเขียนเรียงลำดับเหตุการณ์ เป็นการบันทึกเรื่องราวเพื่อบันทึกความทรงจำ สี่ ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ การใช้คำขึ้นต้นและคำลงท้ายของจดหมาย มาดูนะคะ ปู่ย่าตายายเราจะใช้คำว่า กราบเท้า จุดๆๆ สมมุติเราเขียนถึงคุณย่า ก็จะเป็นกราบเท้าคุณย่าที่เคารพ และคำลงท้ายก็จะลงท้ายด้วยคำว่า ด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อเราเขียนถึงพ่อถึงแม่ เราจะใช้คำขึ้นต้นเหมือนกันกับปู่ย่าตายายนะคะ ก็คือ กราบเท้าคุณพ่อที่เคารพ หรือกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพ แล้วก็คำลงท้ายก็เหมือนกันค่ะ ด้วยความเคารพอย่างสูง ลุงป้าน้าอาก็เช่นเดียวกันค่ะ ผู้ปกครองของนักเรียนก็เช่นเดียวกัน การใช้สรรพนามแทนในการเขียนจดหมายให้เหมาะสมกับบุคคล เรามาดูไปพร้อมๆกันค่ะ จะใช้คำว่า ผม กระผม หนู หลาน และคำสรรพนามแทนตัวผู้อ่านนะคะ ที่เราคนที่เราเขียนถึงนะคะ ก็อย่างเช่นถ้าเป็นปู่ย่าตายายก็จะเป็นคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย หรือว่าท่านนะคะ มาดูการจ่าหน้าซองจดหมายกันค่ะ หนึ่ง ที่อยู่ของผู้รับต้องเรียงลำดับจากส่วนย่อยไปหาส่วนใหญ่นะคะ เริ่มตั้งแต่ชื่อนามสกุลของผู้รับ บ้านเลขที่ หมู่ที่หรือซอย ถนนที่ตั้ง ตำบลหรือแขวง อำเภอหรือเขต แล้วก็ตามด้วยจังหวัดและรหัสไปรษณีย์ที่ขาดไม่ได้นะคะ คือรหัสไปรษณีย์นะคะ ต้องชัดเจนและถูกต้อง สอง ที่อยู่ของผู้ส่งนะคะ เรียงลำดับเช่นเดียวกันกับผู้รับ จะเขียนไว้ด้านบนซ้ายของตัวเอง หรือว่าด้านบนซ้ายของซองจดหมายนะคะ สาม สแตมป์ต้องติดสแตมป์ตามราคาที่กรมไปรษณีย์กำหนด เพราะถ้าติดไม่ครบผู้รับจะถูกปรับเป็นสองเท่าของราคาสแตมป์ที่ขาดไปค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างการจ่าหน้าซองนะคะ เด็กๆจะเห็นมุมด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นชื่อที่อยู่ของผู้ฝากหรือก็คือผู้ส่งนะคะ แล้วก็ด้านล่างขวามือเป็นชื่อที่อยู่ของผู้รับ แล้วก็ตามด้วยดวงตราไปรษณียากรหรือหรือว่าสแตมป์นั่นเองค่ะ รูปแบบของจดหมายนะคะ ก็จะประกอบด้วยหนึ่งที่อยู่ของผู้เขียน เริ่มกึ่งกลางหน้ากระดาษระหว่างเส้นคั่นหน้ากับริมขอบกระดาษ สอง วันเดือนปีที่เขียนจดหมาย ให้เยื้องมาทางซ้ายของตำแหน่งที่เขียนอยู่เล็กน้อย สาม คำขึ้นต้น ห่างจากขอบกระดาษด้านซ้ายหนึ่งนิ้ว สี่ เนื้อหาขึ้นอยู่กับย่อหน้าตามปกติ อาจอยู่ห่างจากขอบกระดาษด้านซ้ายสองนิ้ว ซึ่งเนื้อหานี้ผู้เขียนจะแบ่งเป็นกี่ย่อหน้าก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นคำลงท้ายอยู่แนวเดียวกับที่อยู่ของผู้เขียน ชื่อผู้เขียนอยู่ใต้คำลงท้ายล้ำเข้าไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้เด็กๆเข้าใจรูปแบบของการเขียนจดหมาย เราไปดูตัวอย่างของรูปแบบจดหมายเพื่อขยายความเข้าใจของนักเรียนมากขึ้นค่ะ เด็กๆจะเห็นมุมขวามือกระดาษด้านบนนะคะ จะเป็นชื่อที่อยู่ของผู้เขียนลงรายละเอียดเลยค่ะ บ้านเลขที่เท่าไหร่ หมู่ที่เท่าไหร่ ตำบลอะไร อำเภออะไร จังหวัดอะไรนะคะ แล้วก็รหัสไปรษณีย์ ถัดมาอีกบรรทัดหนึ่งก็จะเป็นวันที่นะคะ เยื้องจากที่อยู่เล็กน้อยเห็นไหมคะ อ่า การเขียนวันที่ในจดหมายจะไม่ใส่คำว่าวัน จะไม่ใส่คำว่าเดือน จะไม่ใส่คำว่าปี เราจะใส่ไปเลยอย่างเช่นวันนี้วันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกสี่ เราก็จะใส่ไปเลยนะคะ บรรทัดต่อไปนะคะ วัดจากขอบกระดาษมาหนึ่งนิ้วไม้บรรทัดนะคะ ไม่ใช่นิ้วมือนักเรียนนะลูก หนึ่งนิ้วไม้บรรทัดวัดจากขอบกระดาษเข้ามาก็จะเป็นคำขึ้นต้นนะคะ จากนั้นวัดบรรทัดต่อไปวัดจากขอบกระดาษเข้ามาสองนิ้วนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเนื้อหาของจดหมาย ซึ่งเนื้อหาในจดหมายนี้จะมีกี่ย่อหน้าก็ได้ จะมีกี่บรรทัดก็ได้ ขึ้นอยู่กับเนื้อหาที่เราเล่าในจดหมายนะคะ และคำลงท้ายในส่วนของคำลงท้ายจะอยู่ตรงกันกับที่อยู่ของผู้เขียนนั่นเองค่ะ แล้วก็ตามด้วยชื่อของผู้เขียนเยื้องเข้าไปเล็กน้อยนะคะ เรามาดูตัวอย่างของจดหมายกันบ้างค่ะ อ่า นะคะ เห็นไหมคะ มุมด้านบน มุมขวามือด้านบนจะเป็นที่อยู่ของผู้เขียนนะคะ บรรทัดต่อมาก็จะเป็นวันที่เดือน ปี เห็นไหมคะ เราจะไม่เขียนคำว่าวันที่ จะไม่เขียนคำว่าเดือน จะไม่เขียนคำว่าพอจุดสอจุดนะคะ เราจะใส่ไปเลย สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อย่างเงี้ยนะคะ จากนั้นบรรทัดต่อมา วัดจากขอบกระดาษมาหนึ่งนิ้ว ก็จะเป็นคำขึ้นต้น อ่ะ คนนี้นะคะ เขาเขียนถึงคุณพ่อคุณแม่ เขาก็จะใช้คำขึ้นต้นว่า กราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพนะคะ จากนั้นบรรทัดต่อมา วัดจากขอบกระดาษมาสองนิ้วนะคะ ก็จะเป็นเนื้อหาหรือเนื้อความในจดหมายนั่นเองค่ะ ซึ่งเนื้อความในจดหมายอย่างที่คุณครูแจ้งนะคะ เด็กๆจะมีกี่บรรทัดก็ได้ จะมีกี่ย่อหน้าก็ได้ ขึ้นอยู่กับเรื่องและความยาวของเรื่องที่หนูเล่านะคะ เมื่อสิ้นสุดข้อความในจดหมายแล้วก็จะเป็นคำลงท้ายนะคะ คำลงท้ายการเขียนถึงญาติผู้ใหญ่ก็คือ ด้วยความเคารพอย่างสูงก็จะตรงกันกับในส่วนของที่อยู่ของผู้เขียนนะคะ จากนั้นตามด้วยชื่อของผู้เขียนจดหมายเยื้องเข้ามาเล็กน้อยเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของจดหมายส่วนตัวหรือจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่นั่นเองค่ะสำหรับการมอบหมายงานในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูมอบหมายงานให้นักเรียนเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่ตามรูปแบบของการเขียนจดหมาย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆสามารถศึกษารูปแบบเพิ่มเติมในหนังสือเรียนหลักภาษาที่คุณครูแจกไปแล้วนะคะ คุณครูรอตรวจผลงานเด็กๆอยู่นะคะ สู้ๆนะคะสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ